ความหายนะของการปรามาสพระรัตนตรัย ท่านกล่าวไว้ว่า บุคคลที่เป็นพระโสดาบันแล้ว ถ้าปรากฏว่ามีผู้อื่นผู้ใดปรามาสพลาดพลั้ง หรือคะนองปาก กล่าวตำหนิติเตียน หรือนินทาว่าร้าย ด่าบริภาษ แม้จะเป็นพระอริยบุคคลที่เป็นคฤหัสถ์ ท่านกล่าวว่า ห้ามมรรคผลนิพพาน แม้บุคคลผู้นั้นจะพากเพียรปฏิบัติธรรมอย่างไร ก็มิอาจสามารถบรรลุมรรคผลได้ การติเตียนด่าบริภาษพระอริยเจ้าจึงมีโทษมาก เกิดความหายนะอย่างร้ายแรงที่สุด 10 อย่างคือ 1. บุคคลผู้นั้นจะยังไม่บรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ 2. เสื่อมจากธรรมที่บรรลุแล้ว ฌานสมาธิจะเสื่อมทันที 3. สัทธรรมของบุคคลนั้นย่อมไม่ผ่องแผ้ว 4. เป็นผู้หลงผิดว่าตนเป็นผู้บรรลุสัทธรรม 5. ไม่ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ 6. ถ้าเป็นภิกษุต้องอาบัติเศร้าหมองอย่างใดอย่างหนึ่ง 7. ย่อมถูกโรคเบียดเบียนอย่างหนัก 8. ถึงความเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่าน 9. หลงตามกาละหรือตายอย่างขาดสติ 10. เมื่อตายย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก กรรมที่บริภาษด่าทอ พระอริยบุคคลนี้เป็นกรรมตัดรอนมรรคผลนิพพาน ไม่ใช่กรรมเก่า แต่เป็นกรรมที่สร้างขึ้นใหม่ และมีผลรุนแรงมาก มีอำนาจตัดรอนกรรมดีอื่นๆในทันใด วิธีแก้กรรมนี้ต้องกล่าวขอขมาโทษแก่พระอริยเจ้า เมื่อพระอริยเจ้าอดโทษไม่เอาโทษแล้ว ก็ไม่ห้ามมรรคผลนิพพานกลับมาเป็นปกติดังเดิม ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจพระรัตนตรัยก่อนว่าคืออะไร พระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็คือผู้ที่ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองแล้ว แสดงธรรมให้ผู้อื่นรู้ตามได้ด้วย ส่วนพระธรรมคือคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง อันเป็นธรรมที่กล่าวไว้ดีแล้ว เป็นสัจจะความจริงที่เป็นวาจาสัจจะ พระสงฆ์ไม่ได้หมายถึงตัวบุคคล แต่หมายถึงพระอริยสงฆ์ที่เป็นสงฆ์โดยปรมัตถ์ คือผู้ที่บรรลุธรรมตามที่พระเจ้าทรงแสดงเป็นต้น ดังนั้นรัตนตรัย รัตนะที่ประเสริฐก็ต้องประกอบด้วยคุณงามความดีที่ประเสริฐ จึงจะเป็นรัตนตรัยได้ การปรามาสที่เป็นการติเตียนและลบหลู่ในพระรัตนตรัย ก็จะต้องเกิดจากอกุศลจิตที่เป็นจิตที่ไม่ดีและลบหลู่ติเตียนในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมเจ้าที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว และในพระสงฆ์คือผู้ที่ปฏิบัติตรง ปฏิบัติชอบแล้วชื่อว่าปรามาสในพระรัตนตรัย หากมีเจตนาที่ว่าร้ายในพระอริยสงฆ์เช่น ท่านพระสารีบุตรเป็นต้น หรือผู้ที่ปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบ แม้เป็นคฤหัสถ์ก็ชื่อว่าติเตียนปรามาสพระรัตนตรัยที่เป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ด้วยการแสดงออกมาทางกายและวาจา หากว่าเป็นการติเตียนเพ่งโทษในใจ ในภิกษุบุคคลที่ปฏิบัติตนไม่ดี ไม่ใช่ภิกษุสงฆ์ที่ปฏิบัติชอบ ก็ไม่ชื่อว่าถึงกับปรามาสพระรัตนตรัยที่เป็นการปรามาสติเตียนสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า เพราะไม่ได้มีกำลังถึงกับแสดงออกมาทางกายและวาจา และผู้ที่เราคิดไม่ดีก็เป็นผู้ปฏิบัติไม่ดี โทษจึงไม่ได้มีกำลัง และไม่ได้เป็นการติเตียนพระรัตนตรัยตามที่กล่าวมา ที่สำคัญ อกุศลเกิดแล้วย่อมไม่ดี ไม่ว่าจะเกิดกับใครแต่อย่างไรก็ดี ประโยชน์ไม่ได้อยู่ที่เมื่อไม่มีผลก็จะไม่เป็นไร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ควรจะเห็นโทษในการกระทำแม้ทางใจที่เป็นอกุศล และสำรวมระวังต่อไป และเป็นผู้เห็นโทษในอกุศลในกิเลสที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะในสังสารวัฏที่ผ่านมาก็ทำบาปมามากมาย ซึ่งย่อมอาจจะมีกับพระรัตนตรัยด้วย จึงควรจะมีโอกาสที่จะขอขมาพระรัตนตรัยในบางครั้งบางโอกาสที่สมควร โดยการกล่าวหรือคิดในใจด้วยเจตนาขอโทษ ขอขมาว่าบุญใดอันข้าพเจ้าผู้ไหว้พระรัตนตรัยได้ประกอบแล้วในทวีปนี้ ด้วยเดชะบุญนั้น ขออันตรายคือความเห็นผิดจงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า กรรมอันน่าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแล้ว ต่อพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ขอพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ได้โปรดอดโทษแก่ข้าพเจ้า เพื่อข้าพเจ้าจะได้สำรวมระวังในพระรัตนตรัยในกาลต่อไป คุณผู้ฟังท่านคะ การปรามาสพระก็ดี การพูดจาจาบจ้วงในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หรือท่านที่มีศีลมีธรรมก็ดี จะเป็นกรรมติดตัวเรา และขัดขวางการปฏิบัติธรรมในภายหน้า ดังนั้นหากเห็นใครทำความดีก็ควรอนุโมทนายินดีด้วย แม้ต่างวัดต่างสำนักหรือแบบปฏิบัติต่างกันก็ตาม ไม่มีใครผิดหรอก เพราะจุดมุ่งหมายต่างก็เป็นไปเพื่อความหลุดพ้นทุกข์เช่นกัน เพียงแต่เราจะทำได้ดี ดียิ่งดีที่สุด ขอให้ถามตนเองเสียก่อนว่าแล้วเราล่ะถึงที่สุดแล้วหรือยัง ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ อย่าลืมกดแชร์ออกไปให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ ใครได้ฟังคลิปนี้ อย่าเผลอไผล ไปเที่ยวตำหนิติเตียนพระสงฆ์องค์เจ้าเขาล่ะ ทำบุญทานศีลภาวนาปัญญามาหลายภพหลายชาติ อย่าให้ตกม้าตายในปัจจุบันชาตินะ เสียหายมากกว่าได้กำไร ไม่คุ้มอย่างแน่นอน บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัว แม่ครูน้อยประตูธรรม5หนเหนือ ครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางจิต เจริญสุขเจริญธรรม มีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นในทุกๆคนค่ะ อย่าลืมกดแชร์ออกไปให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ཕྱི་ནང་གསང་བའི་བར་ཆད་ཞི། བསམ་པ་ཡིད་བཞིན་འགྲུབ་པ་དང་། མཆོག་དང་ཐུན་མོང་དངོས་གྲུབ་སྩོལ།